สวัสดีค่ะ พบกับรายการสรรพคุณของดี วันนี้ขอเสนอตอนใบรางจืด ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปฟังสรรพคุณของใบรางจืดกันเลยนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของใบรางจืด รากและเถาของใบรางจืดนั้น สามารถใช้รับประทานเป็นยาแก้ร้อนในได้ รางจืดมีสรรพคุณช่วยแก้อาการกระหายน้ำ ใบและรากของรางจืดมีสรรพคุณช่วยเป็นยาถอนพิษไข้ได้ และยังมีสรรพคุณเป็นยาพอกบาดแผลได้อีกด้วย ช่วยรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกได้อีกด้วย คุณสมบัติทางเภสัชวิทยาของใบรางจืด ต้านแบคทีเรีย ต้านเชื้อไวรัสเริม ต้านอาการอักเสบ รักษาระดับน้ำตาลในเลือด แต่ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้กับผู้ที่มีภาวะโลหิตต่ำ โรคหอบหืด และหญิงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ